The Best in You ตั้งใจเสนอ อารมณ์กับความสุข ได้มีผู้ให้นิยามของความสุขเอาไว้ว่า มันคืออารมณ์แห่งความน่าพึงพอใจที่เกิดขึ้นมาจากความสมหวัง หรือความพอใจในทุกๆความปรารถนา หรือความรื่นเริงใจแห่งความพึงพอใจ โดยปราศจากความเจ็บปวด หรือว่าจะอีกนิยามหนึ่งที่ว่า ความสุขนั้นมันคือสภาวะของการที่ความปรารถนาได้รับความพึงพอใจ หากแต่คำนิยามเหล่านี้ก็ยังถูกโจมตีและไม่เห็นด้วยจากหลายคนที่เชื่อว่าสภาวะของความพึงพอใจอย่างแท้จริงของความปรารถนานั้นไม่ใช่ความสุข เพราะถ้าความสุขนั้นประกอบไปด้วยความพึงพอใจต่อสิ่งที่คาดหวังหรือจินตนาการถึงบางสิ่งล่วงหน้า ความสุขก็จะหายไปเมื่อเรารับรู้ว่ามันเป็นแค่ความต้องการเท่านั้น ซึ่งถือว่าความพึงพอใจอย่างสมบูรณ์แบบนั้นเป็นสภาวะเชิงลบ หากแต่มีแนวคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ว่าเงื่อนไขใดๆอาจจะมองว่าคือความสุขก็ได้ทั้งนั้น ถ้าปริมาณหรือผลสรุปรวมของความพึงพอใจที่มีนั้นมันมากกว่าความรู้สึกเจ็บปวด ส่วนระดับของความสุขนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณส่วนเกินนี้ หรือบางคนก็บอกว่าความแตกต่างระหว่างความเจ็บปวดกับความพึงพอใจนั้นคือสิ่งจำเป็นในการสร้างความสุข บางทีก็มีผู้ที่ยอมรับเหมือนกันว่าความสุขหรือความทุกข์นั้นขึ้นอยู่กับลักษณะทางอารมณ์โดยธรรมชาติและระดับของความพึงพอใจ และก็ยอมรับกันอีกมากที่ว่าการมีความสุขนั้นถือเป็นจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายสำคัญของชีวิตของคนส่วนใหญ่ หากแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนไป ความสุขแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับคุณภาพและระดับของอารมณ์ที่ก่อรูปกลายมาเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติของคนผู้นั้น นักธรรมหรือนักศาสนาหลายคนที่พูดถึงบ่อยๆว่าความสุขนั้นไม่ใช่จุดหมายของชีวิตหรือการมีชีวิต หากแต่ธรรมชาติของมนุษย์นั้นมักจะทำให้เราเห็นตลอดเวลาว่าความสุขคือจุดจบที่ยิ่งใหญ่เสมอ และมีนักปรัชญาหลายท่านที่สนับสนุนแนวคิดนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผู้ทรงภูมิความรู้ที่แสดงให้เห็นว่าความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจในขณะนั้นแต่เพียงอย่างเดียว หลายครั้งที่การเสียสละความพึงพอใจในขณะนี้กลับทำให้ได้ผลลัพธ์ของความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าหรือมากกว่าในอนาคต ลักษณะนี้น่าจะเข้ากับสุภาษิตไทยที่ว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเหมือนกันนะคะ และในทำนองเดียวกันที่ว่าการสละความสุขส่วนตัวบางอย่างเพื่อผู้อื่นกลับสามารถนำมาซึ่งความสุขที่มากกว่าในขณะนั้นได้ นอกจากนี้แล้วผู้ที่ทรงภูมิความรู้บางท่านก็ยังแนะนำต่อไปอีกว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่นั้นสามารถมาสู่ผู้ที่สามารถควบคุมและยับยั้งความรู้สึกมากมายของตนเองได้ ส่วนความเสเพลนั้นจะทำให้เกิดความเจ็บปวดและไม่มีความสุขได้ในที่สุด ลัทธิหรือคำสอนใดที่สอนให้คนเราปล่อยตัวปล่อยใจ โดยไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังนั้น ผิดหลักปรัชญา ยิ่งไปกว่านี้คือ ผู้ที่ทรงความรู้ยังบอกอีกว่า ความสุขสูงสุดนั้นไม่ได้มาจากความรู้สึกทางกายเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการถูกปลูกฝัง การพัฒนา และการได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกที่สูงค่าขึ้นไปของอารมณ์ทางสังคม อารมณ์อันสุนทรี และอารมณ์ทางปัญญา ความพึงพอใจในสิ่งที่สูงค่าขึ้นของชีวิตที่มาจากวรรณกรรมดีๆ ศิลปะอันงดงาม ดนตรีเพราะๆ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์คิดค้น จินตนาการเชิงสร้างสรรค์ หรืออื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความพึงพอใจ เกิดเป็นความสุขที่อิ่มเอิบมากกว่า และมีภาวะที่อยู่ได้นานกว่าความรู้สึกหยาบๆโดยทั่วไป แต่ทั้งนี้แล้วคนเราต้องไม่รังเกียจต่ออารมณ์ของตัวเอง ทุกสิ่งล้วนแต่มีคุณค่าที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้านำไปใช้ในทางที่ดี แต่ถ้านำไปใช้ในทางที่ร้าย สิ่งนี้ก็ย่อมร้ายตามไปด้วย ทุกสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจและร่างกาย คือสิ่งที่สามารถนำมาใช้ได้เป็นอย่างดี หากเราจะใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แทนที่จะใช้ไปอย่างเห็นแก่ตัวเองเพียงอย่างเดียว มีนักเขียนบางท่านที่กล่าวเอาไว้ว่า จุดมุ่งหมายของชีวิตไม่ควรจะเป็นการไล่ล่าหาความสุข หากแต่เป็นการสร้างตัวตนหรือบุคลิกลักษณะ สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ผู้ที่เห็นคุณค่าของการสร้างบุคลิกตัวตนนั้น มักจะได้รับความสุขติดตามมาเสมอ และผู้ที่ทรงภูมิปัญญาได้สอนไว้ว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะมาหาผู้ที่มีคุณลักษณะของความเป็นผู้รอบรู้ และพัฒนาแล้วซึ่งตัวตนของเขาเอง ดังนั้นเป้าหมายของชีวิตจึงควรจะเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการสนใจที่จะมอบคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่น อาร์โนลด์ เบนเนต ผู้ที่ทำงานในฐานะนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง ดำเนินชีวิตของเขาด้วยหลักการที่ว่า จงร่าเริง จงมีจิตใจดี มีเมตตา และจงดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องเที่ยงธรรม ก็แล้วมีใครหรือที่จะสงสัยว่าหลักการนี้จะไม่นำความสุขอันยิ่งใหญ่มาให้แก่ชีวิต พลังแห่งการสร้างสรรค์ความสุขก็คือความรู้สึก สติปัญญา และความตั้งใจ เมื่อทั้งสามอย่างนี้รวมเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์จะเกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจดจำไว้ก็คือ ความสุขของคนเรานั้นประกอบไปด้วยส่วนหนึ่งของความสามารถในการแบกรับความเจ็บปวดและความทุกข์เอาไว้ได้ คนเราต้องเรียนรู้ที่จะถอนตัวออกจากความทุกข์ ความเศร้าโศก และความไร้สุข แล้วหยาดหยดน้ำผึ้งลงไปในหัวใจของเขาเอง จากนั้นใช้ความเจ็บปวดนั้นเป็นบทเรียนเพื่อการเรียนรู้และมีประสบการณ์ที่มากขึ้น แล้วไม่นานความสุขจะถูกกลั่นออกมาจากสิ่งนั้น กลายเป็นกำไรจากความเจ็บปวด และเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความสุข เปลี่ยนความไร้สุขในปัจจุบันไปสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต และนี่คือสิทธิพิเศษของผู้เป็นปราชญ์ กดไลค์ กดแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ